โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ผจญภัยที่บ้านนอกกับผมเมานะครับวันนี้พามา ดักกุ้งโอ้ร้อนเหลือเกินทุกคน นี่ กุ้งเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใส่ถุงมา และนี่ก็คืออาหารกุ้งหรืออีกอย่างนึงคืออาหารปลาดุก เม็ดใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่กัน นะฮะ แล้วก็ใส่เสร็จไม่ใช่ นี่ดูเลยนะเรารอดูพรุ่งนี้นะครับมายาม จะดักกุ้งนะครับ นั่นก็ว่าคลิปนี้ถ่ายเสร็จจะแล้วเสร็จก็ต้องเมื่อพรุ่งนี้นะฮะ เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรบ้างเราไปลุยกันเลย โอ้ร้อน
นะจับตรงนี้นะ
ไป ไป นี่ ใส่เข้าไป เมื่อก่อนมี กุ้งตายเองนะ นี่ก็ใส่กลม นี่ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคไป อันที่สอง ใส่อ้อมบ่อเลย เดี๋ยว เฮ้ย ช่อน จะทำปลาอะไรไม่รู้
หอยจูบไม่ใช่ตัวใหญ่นี่เนี่ย
ก็
ทำแมงกับเท่านี้โปรตีนเนี่ยงมกับไอ้เข็ม
นี่
ครับ
เยอะขนาด อ๋อไม่หาย โอ้นี่ไง นึกว่าหาย นี่ครับ อันที่สองอันที่สอง ช่วงนี้โควิด -19 นะครับ อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดอันไหนพอมันจุนเจือครอบครัวได้ก็ ต้องทำนะครับ อย่างงอมืองอเท้า นะฮะ
มองหันหน้ามาลง นั่นแหละ
โอเคนม โอ้โห ไปแล้ว หนึ่งอัน อีกหนึ่งอัน
ปลาไหลปลาไหลเหมือนปลาไหล
นี่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่นี่บอก
ทั้งมันนะเปิดดู ถ้าจำไม่ผิดที่นายมาแย่ไปตอนนั้น
เอา ไม่ให้ โอเค ครับ สวัสดียามเช้านะครับ ตอนนี้ก็ มาถึงไร่แล้วถึงที่ที่เราจะกู้ ที่ดักกุ้งแล้วนะครับผมพามาดูบรรยากาศช่วงเช้าครับ ชาวนาก็เริ่มมาดูไร่ดูนาแล้ว โอ้โหน้ำเต็มเลยครับฝนตกเมื่อคืนครับ ปลาขึ้นเพียบเลยครับทุกคน เดินไปดูตรงไหนนี่ก็มีแต่ ปลาขึ้นยุบยับยุบยับปลาเล็กปลาน้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูดักที่ดักกุ้งกัน เมื่อคืนฝนตกหนักไม่รู้เป็นยังไงครับโอ้โห ท่วมหมดเลยครับ โอ้โห จบแล้วทุกคน โอ้ปลาช่อน มีปลาช่อนด้วยนะฮะปลาช่อนขึ้น โอ้ได้อยู่นะฮะ แต่ได้ไม่เยอะกุ้งตายหมดเลยครับเพราะว่า กุ้งตายหมดเลยเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกน้ำท่วมครับ จบแล้วทุกคน เทน้ำทิ้งก่อน เทน้ำทิ้งก่อนนะครับ มาคนเดียวค่อนข้างจะลำบากนิดนึง โอเคครับ อันแรก ไปอันที่สองครับ อันที่สอง โอ้นี้ จมหมดทุกอันครับเมื่อวาน ใส่ไม่จมนะจมหมดทุกอันเลย จมหมดจมหมด นี่ครับ ฮะ น้ำท่วมมาเลย โอเค มานิดนึง คืออยู่ พอได้ทอดพอได้ทอด ทอดใส่ไข่อร่อยมากเลยครับ ทอดใส่ไข่ อันที่สามครับมาลุ้นกันโอ้ น้ำขึ้นเยอะเลยครับ อันนี้อันที่สาม โอ้ย เอาน้ำออกก่อน นี่ครับ พอได้อยู่นะครับนิดนึง โอเคมาถึง ขั้นตอนเอากุ้งออกนะครับ อันนี้ไม่ได้ อ้าว โอ้มีปูด้วยทุกคน มีปูด้วย เฮ้ยอะไรวะได้แมงนี้ อ่ะโอเคครับ นี่ครับ กุ้งที่ได้ ยังไม่เห็นภาพมาเดี๋ยวล้างก่อนนะ <coughs> นี่ก็คัดกุ้งครับคัดกุ้ง ขั้นตอนการคัดกุ้ง จากคัดกุ้งมาแล้วนะครับ แม่ครัวก็จะทำการ ทอดไข่นะครับ โดยเชฟปิน เม่นะครับจะลงมือเองเลย ไม่ให้ผมทอดบ่
ไม่เก่ง
ไม่อยาก ไม่เอาอยากให้เมย์ทำให้ ความจริงเขาต้องตีไข่ก่อนอ๋อมีใส่รสดีด้วยครับ เบาเบาได้เบา <laughs> โอ้โหปรุงแล้วนะปรุง ใส่รสดีแล้วก็หยิบช้อนขึ้นมาตี ไข่นะครับ นี่ ปื๋ย แจ๋ว สนม วับเตาแล้ว แก๊สจุดแก๊สดูพวกพี่
น้องของเฮ้ยแก
ยาง เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้ย เทน้ำมันใส่ถังแก๊สได้บ่ โอ้โนเทน้ำมันใส่ถังแก๊ส เทไปแล้วครับ ตัว ใส่อีก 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 หันมามองหน้าเลยแล้วครับ ตัว ทอดไข่ มีกุ้งอยู่ข้างใน เมนูเช้านี้ครับ ประหยัดช่วงโควิด อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ นี่ฮะ โห ไม่ต้องซื้อสักบาทครับ
ซื้อให้ซื้อหัวอาหาร
ซื้อนิดเดียว หัวอาหาร 20 บาท ใช้ได้อีกหลายเดือนเลย เป็นปีนู่นนะ โอ้โห สวยพี่สวย
វាក្តៅមិនស្មើ เข้าใจ
อ๋อ ครับ
เจ็ด ក្តៅមិនស្មើ
อ๋อ
เจ็ด ក្តៅ
เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว โอ้ จะพลิกแล้วครับ โอ้ ยัง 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 แค่
โอ้โห
ให้น้ำมันไหลไปอยู่ข้างล่างครับ
ถ้าเวียกระเดามันเสมอ
โอ้ แม่บอกว่าน้ำมัน กระทะร้อนไม่เสมอ นี่เป็นวิธีของคนแก่ เคล็ดลับของเชฟ เชฟปิ่นครับ แม่จะทอดไข่ให้กิน โอ้ น้ำลายไหลเลยอ่ะ หมดแล้ว เอาตัวพริกนะครับ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว วับ โอ้โห สีสัน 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 อื้อหือ ไง อร่อยชัวร์ใช่ไหมแม่ การันตีครับ ฝีมือระดับ
โอ้
10 ดาวนะครับ โอ้โห มิชลินยังยอมอ่ะ ครับ ตักใส่จานแล้วนะฮะ
นี่ ดูละออคลัง
โอ้ น้ำลายไหล
นี่
ขอดูเลยฮะ มาแล้วครับ
เธอแจกที เตี้ยกับมันโกรธเจ๊ พวกเองเธอ
ดูครับ โอ้โห เหลืองอร่ามครับ
เดี๋ยวไอ้มือนี่จับ
อื้อหือ
จิม
ดูครับ
ถ้าทำอะไรมือนี่จับ จับอันนี้มือนี่จับ
สอนหลานแล้ว
เธอจ่อเป็นเด็กอ่อนละอ่อน สมัยปีนอย่างเนียงเธอเก่ง มือละอ่อน
เรียบร้อย
ได้ฝึกเอาเอง
โอเค เดี๋ยวก็จบคลิปแค่นี้ก่อนครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นะครับ กับเมนูทอดไข่ใส่กุ้ง กุ้งที่เราไปหามาไปดักไว้นะครับ